สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเด็กๆ ปั้นอะไรกันมาดูกันดีๆ ดูทีละคนแล้วกันนะครับ อ่าพี่หวาย
ไม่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 เอานั่นก่อน
เอานั่นก่อน
ปั้น Among Us กำลังประชุมเรื่องคนตายค่ะ
ไม่เอาไม่เอานั่น
ไอ้ดำเป็นฆาตกร
เดี๋ยว นั่นก่อน
โอ๊ตล่ะ โอ๊ตทำตัวอะไร
สีสีแดง
ไหน
ไม่ได้
ไหนวินเนอร์ทำตัวอะไรครับ
นี่นี่นี่
ไหนมันเป็นหน้าตายังไงหรอว้า
เอาโอ๊ตตัวสีแดงหายไปไหนอ่ะ
วทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ
นี่ไง
ไหนตัวอะไรยกให้แม่ดูหน่อย
ไหนดูไหนดู
ที่หนูทำสำเร็จแล้ว
แม่ผมอยากได้สีขาว
สีขาวไหนของโอ๊ตที่โอ๊ตท
ใช่
วินเนอร์ปั้นบักเยอะ
ำ
ลูกมานี่ลูกมานี่
เหรอ
ลูกมานี่ลูกมานี่
ครับ ไหนของพี่วายลูก
ลูกมานี่ลูกมานี่
ยกโชว์สิ
ลูกมานี่ลูกมานี่
ไม่โอ๊ตลูกไม่ตามโอ๊ตเพราะว่ามันจะอยู่นี่มันจะอยู่บ้าน
ยกให้แม่ดูสิ ที่หนูทำเสร็จแล้วน่ะ ยกขึ้นมา โชว์หน่อยทำเสร็จแล้วต้องโชว์หน่อย
หลังบ้านหลัง
ยกขึ้นมา
ยก
ตามมา
จากโต๊ะ
ไม่ได้แล้วแม่ยกไม่ได้
อ่ะของอิงล่ะ อันไหนลูกยกให้แม่ออยดูสิ
ไอ้ตัวนี้มันทำไม่เสร็จ
ยังทำไม่เสร็จเหรอคะ โอ้ ไหนของโอ๊ตไม่เห็นเลย
นี่ไง
นี่เลยเหรอ
ฉันมีลูกด้วย
ทำเองหรือเปล่า
นี่เอา
เนื้อทำไม่อด
อ่านแป๊บนึงเอาเอา เอา เอา
ดู
เอาอันนี้ไป ไม่
มันคือตัวอะไรที่หนูทำ
Among Us
Among Us
ผมอยากไปส่งให้พลังดู
ส่งให้พ่อดู
เราแปลว่าวินเนอร์รักพ่อจริง
ก็รักพ่อเฮ้ย
มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย
อะไร อะไร
มีคนกวนคนหนึ่ง โอเคไหม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย